สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนเล่าเรื่องค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องของวิถีชุมชนคนปลูกพร้าวในพื้นที่ของตำบลทุ่งไส้อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพูดถึงเรื่องพร้าวว่างนี่ราคาขึ้นสูงนะคะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 25 บาทต่อลูกนะคะถือว่าเป็นมิติใหม่ที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าส่วนทางกับปริมาณมะพร้าวนะคะปริมาณมะพร้าวน้อยลงราคาสูงขึ้น และที่สำคัญค่ะเกิดปัญหาเข้ามาเบียดเบียนพี่น้องเกษตรกรคนปลูกมะพร้าวนั่นก็คือพวกศัตรูพืชต่างๆแมลงต่างๆคุณผู้ชมคะวันนี้มาบอกเล่าเรื่องราวถึงวิถีชีวิตในการเป็นเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวการรวมกันแก้ไขปัญหาของหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะทางเกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเรื่องราวเป็นพันธุ์ติดตามกันได้ในรายการชุมชนเล่าเรื่องวันนี้ค่ะ
อายุลุงวีระนี่ปลูกพร้าวทั้งหมดเลยครับนะ ย่างปาล์มนี่ครับนะมาทีหลังนะครับนะ มาทีหลังเมื่อพร้าวราคาไม่ดีย่างปาล์มก็ มาเซมหรือมาเสกมาเซงกันนะครับ ก็จากนั้นก็มะพร้าวทั้งหมดนะครับแถวโซนของพื้นที่ของตำบลทุ่งไส้นะครับนะประกอบด้วย8หมู่บ้านนะครับ แต่ทุกส่วนในพื้นที่มีมะพร้าวทั่วไปนะครับ ตำบลทุ่งไส้ได้แยกออกจากที่ชนเมื่อปี35นะครับนะผมเองก็ได้รวมเป็นผู้นำนะครับใน ส่วนของชุมชนนะครับ ก็เรามีสโลแกนว่า ทุ่งใสใจสะอาด หาดทรายขาวมะพร้าวดก นกอนุรักษ์ ที่พักผีเสื้อห้ามเหลือหมูกวาง ท้องยางที่ท่องเที่ยว
ก็ทุ่งไส้นี่จะเป็น ตำบลที่ว่า เรื่องน้ำจะมีปัญหา น้ำผิวดินนะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ซึ่งการปืนเป้ของ คนของทุ่งไส้แต่แรกนะ ก็จะไปอยู่ที่อื่นกันส่วนมากก็จะไปสร้างสวนที่อื่นกัน ซึ่งการปลูกพืชที่ว่าทนแรงคือทิ้งไว้ปานนั้นแหละผมหวานะแต่ก่อนก็ไม่ได้รับการดูแล ไม่มีการใส่ใจของเกษตรกรนะ ไม่มีการจัดการไม่มีการวางระบบที่ดี การดูแลก็เป็นไปตามมีตามเกิดได้ไม่นานนะกินทุนเก่าไป ตามระบาป
ในหมู่บ้านของผมมัน ชาวอยู่จะอยู่ติด ริมทะเลซึ่งก็ ส่วนมาก ประชากรชาวบ้านได้ก็จะทำสวนมะพร้าวกันเป็นส่วนมาก
มะพร้าวนี่โบราณท่านกล่าวว่าปิงช้างนะครับ ปิงช้างย่างปลาเป็นสิ่งที่ ยั่งยืนนะครับ ขณะนี้มะพร้าวตอนนี้นะครับมีราคาดีนะครับ ก่อนๆภาครัฐก็ไม่ได้ส่งเสริมช่วยเหลือและแทรกแซงเข้ามาดูแลนะครับ พร้าวนะครับ ได้รับความรู้จากบรรพบุรุษมา เป็นภูมิปัญญาเป็นยาสมุนไพรนะครับใช้ได้เป็นพลังงานหลายๆอย่างนะครับ
เมื่อช่วงต้นปีนะครับมันมีการระบาดของหนอนหัวดำ ซึ่งตอนนั้นทางเกษตร จะมีการมาให้คำแนะนำอยู่ก้นแล้ว แล้วก็จะมีการนำแตนเบี้ยน มาให้กับ เกษตรกรปล่อยแล้วก็มาให้ข้าวสาร ทุกช่วงที่มีการระบาดของแถวโซนอื่นนั่นนะ แต่ถึงมาปีนี้ที่ว่ามันมีการระบาดของหมู่7บ้านปลายทอนนะ มันระบาดมาก็เริ่ม จากโซนริมเล มันจะมีการที่ว่ามีเริ่มใต้มั่งซึ่งก็ได้ ทางผมเนี่ยได้ประสานแจ้งไปทางเกษตรอำเภอเนี่ยเขาก็เข้ามาแนะนำให้ความรู้
ทีมงานของสำนักงานเกษตรอำเภอสิชลนะครับ และก็ทีมงานกลุ่มอารักขาพืชของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะ สร้างการรับรู้ในเรื่องของการระบาด ของแมลงศัตรูมะพร้าวนะครับสองชนิดด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะได้มีทีมงานของจังหวัดและก็ทีมงานของสำนักงานเกษตรอำเภอสิชลนะครับสิชลเอง เรามีพื้นที่ปลูกมะพร้าวอยู่ทั้งหมด 7,000 กว่าไร่นะครับใน 7,000 กว่าไร่นะครับมีครัวเรือนเกษตรกรอยู่ 2,000 กว่าครัวเรือนนะครับที่ปลูกมะพร้าวแต่มะพร้าวของสิชลถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนสิชลของคน3ตำบลที่ในโซนแถบชายทะเลนะครับแต่ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวก็จะประสบปัญหาในเรื่องของแมลง ในเรื่องของ ผลผลิตที่ ตกต่ำลงนะครับ น้อยลงนะครับและพื้นที่ปลูกมะพร้าวโดยภาพรวมแล้ว การลดลงของพื้นที่เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวน้อยที่จะโค่นทิ้งและปลูกพืชอย่างอื่นแทนไม่เหมือนยางไม่เหมือนพืชอย่างอื่นที่มีการโค่นและปลูกไม้ผลแทนนะครับแต่ส่วนมะพร้าวแล้วถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนสิชลนะครับมะพร้าวของเรารวมๆ 7-80 ปีนะครับที่อยู่กับเราเลี้ยงชีวิต เลี้ยงคนในครัวเรือน เลี้ยงทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่ของสิชลเนี้ยอย่างน้อยผมว่าครัวเรือนหนึ่งนะที่ปลูกมะพร้าวส่วนเดียวๆนะไม่น้อยจะ20 ไร่ ต่อคนหรือต่อครัวเรือนเราคำนวณคร่าวๆว่ามะพร้าวในของสิชลเองนะครับโดยผลิตผลเฉลี่ยแล้วนะครับตกประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ลูกต่อต้นไม่ใช่ต่อปีต่อไร่นะครับอันนี้ต่อปีต่อไร่เราคิดที่20 ต้นต่อไร่นะครับโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเรามองว่าถ้าผลผลิตอยู่ที่ระหว่าง10 บาทถึง 15 บาทเนี่ยเกษตรกรก็สามารถอยู่ได้แต่ในห่วง2 เดือนที่ผ่านมาเป็นฤดูต่อจากฤดูแล้งตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตของมะพร้าว น้อยลงประกอบกับ การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศการเปลี่ยนแปลงของอากาศการเปลี่ยนแปลงของฤดูที่ว่ามันช้าหรือว่ามัน ฤดูร้อนมันมากขึ้นนะครับจะทำให้การระบาดของแมลง มันมากขึ้นนะครับพออากาศร้อนแมง ก็เรียกว่ามันมีกระบวนการเมตาบอลิซึม มากขึ้นนะครับมันก็จะกินอาหารมากนะครับและก็ออกลูกออกหลานเพื่อที่ ขยายเผ่าพันธุ์ขยายไปมากนะครับทำให้การควบคุมแมลงศัตรูนี้ทำได้ยากนะครับแต่ในส่วนสำนักงานเกษตรอำเภอสิชลเองนะครับเรามีทีมงานเรามีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เรามีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับที่รับผิดชอบตำบล ทุกๆตำบลนะครับเพื่อที่จะเฝ้าติดตามเฝ้าระวังเรามีแปลงพยากรณ์ เรามีอกม.เรามีผู้นำชุมชนเรามีผู้ใหญ่นะครับที่สามารถ เป็นตาเป็นไส้เป็นมือให้กับส่วนราชการได้นะครับเพื่อที่จะเฝ้าติดตามการระบาดของแมลงศัตรูมะพร้าวสองตัวนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่หน้าผมเนี้ยเราจะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของชีวพันธุ์หลายๆตัวมีแมลงศัตรูธรรมชาติหลายๆตัวที่ให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้นะครับว่าตัวไหนบ้างที่มันเป็นมิตรตัวไหนบ้างที่มันเป็นศัตรูตัวไหนที่ว่ามัน ไป สร้างก็เรียกว่ามันไปกินศัตรูมะพร้าวนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นได้ดูว่าถ้าเราเห็นแมงตัวนี้แล้วเราอย่าไปทำลายนะครับเพราะว่ามันจะสามารถเข้าไปจัดการ แมลงศัตรูมะพร้าวได้นะครับ
คอย ดูแล สำนักงานเกษตรอำเภออีกที่หนึ่งนะคะในช่วงของ แปลงมะพร้าวเราจะมีแปลงที่จะไปสำรวจมะพร้าวว่ามะพร้าวนั่นตอนเนี้ยกำลังมีแมลงศัตรูระบาดหรือเปล่านะคะก็จะเป็นแปลงสำรวจและติดตามศัตรูมะพร้าวเพื่อให้เรารู้ระดับของการระบาดว่ามีการระบาดน้อยระบาดปานกลางหรือระบาดรุนแรงแต่ละระดับนะคะเราก็จะมีการป้องกันในแต่ละระดับที่แตกต่างกัน
ของอำเภอสิชลที่ว่าเราเจอปัญหาหลักๆของศัตรูมะพร้าวก็จะมี3ตัวนะคะซึ่งตัวแรกอ่ะจะเป็นแมงดำน้ำนะคะ จะมี อาชีพแต่ละคนนะคะจะได้ไปแล้วนะคะอยู่หน้าสุดท้ายเราจะปริ้นมาให้แล้วว่าลักษณะการทำลายเป็นยังไงนะคะ
หน้าสุดท้ายนะครับ
หน้าสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเริ่มดวงแรดก่อนก็ได้นะคะ
หน้าสุดท้ายครับ
หน้าสุดท้ายจากเอกสารนะคะที่เราให้ไป เราจะเห็นว่าการทำลายของดวงแรดนะคะดวงแรดเนี่ยเราสังเกตที่ต้นมะพร้าวได้เลยนะคะ
ตัวนี้
ต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะมันจะไปทำลายที่ใบนะคะใบมะพร้าวเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นใบพัดนะคะซึ่งอาจจะบางส่วนอาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าจากที่สังเกตนะคะในอำเภอสิชลเนี่ยจะมีการระบาดของดวงแรดเกือบทุกตำบลเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่รู้สึกอาจจะไม่ได้ดูว่าเสียหายสิ้นเชิงแต่ว่าในเมื่อทุกส่วนมีดวงแรดพันเนี้ยเราก็ถ้าเรามีวิธีป้องกันเราก็ต้องป้องกันนะคะ
เดี๋ยวถามดูว่าใครเคยเห็นบ้าง
ต่อมา นี่นะคะอันนี้เราจับมาแล้วนะคะดวงแรดนะ
อันนี้ใครเคยเห็นบ้างครับ เคยเห็นไหม
เคยเห็นไหม ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ใบแล้วก็มันจะมีดักแด้จะอยู่ใต้ดินนะคะดักดินของดวงแรดนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะแมลงดำน้ำแมลงดำน้ำเนี่ยค่ะจะชอบกินใบยอดอ่อนนะคะยอดอ่อนของมะพร้าวนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะต้นมะพร้าวที่ว่าแมงดำนั่นโดนทำลายค่ะจะเป็นที่เราเรียกง่ายๆก็คือมะพร้าวที่เป็นหัวงอกอะค่ะพอมานั้นแมงดำน้ำมันจะชอบกินยอดอ่อนนะคะยอดอ่อนของต้นมะพร้าวนะคะเราจะสังเกตว่าจะอยู่บนยอดนะคะทีนี้อีกตัวนึงนะคะที่สำคัญก็คือหนอนหัวดำนะคะหนอนหัวดำเนี่ยถ้าสังเกตง่ายๆนะคะจะชอบกินใบที่ว่า ใบที่ว่าแข็งแรงว่านะคะเป็นใบล้างนะคะสังเกตง่ายๆคือแมงดำน้ำจะชอบกินใบอ่อนนะคะหนอนหัวดำจะชอบกินใบเข้มนะคะใบแก่นะ
ด้านหลัง ครับใบล้าง
ใบล้างนะคะถ้าสมมติเราเห็นในแปลงมันเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นศัตรูตัวเดียวกันนะคะเนี่ยก็คือสร้างการรับรู้ว่าเราต้องแยกให้ออกนะคะว่าถ้าเราเห็นเป็นใบพัดอะใบพัดนี่จะเป็นดวงแรดนะคะแล้วก็ถ้าเราเห็นเป็นหัวงอกของต้นมะพร้าวพันเนี่ยจะเป็นแมงดำน้ำนะคะแล้วก็ถ้าทางล้างอะค่ะถ้าถูกทำลายอะก็จะเป็นข้องนอนหัวดำนะคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะในการระบาดของศัตรูมะพร้าวนะคะเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะในเรื่องของ climate change นะคะแล้วก็บางพื้นที่นะคะก็ประสบปัญหา ฤดูแล้งที่ยาวนานนะคะประกอบกับ มะพร้าวของเกษตรกรก็มีอายุยาวนะคะทำให้โรคและแมลงที่อยู่ในศัตรูมะพร้าวเนี่ยค่ะมันขยายแล้วก็เจริญเติบโตได้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรนะคะก็ไม่มีการดูแลการจัดการสวนที่ถูกต้องนะคะทั้งหมดทั้งเพเนี่ยก็เลยทำให้ ผลผลิตมะพร้าวปริมาณทางคุณภาพเนี่ยค่ะลดต่ำลงนะคะทำให้ส่งผลถึง ผลผลิตที่จะนำไปสู่กระบวนการของการผลิตสินค้าเกษตรไปกระทบต่ออุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคะแล้วก็อนาคตอาจจะส่งผลถึง สภาพความมั่นคงของอาหารต่อไปค่ะ
ครับการเลยอยากจะให้ชาวบ้านให้พี่น้องทั่วๆไปเหมือนทางสำนักงานเกษตรเข้าไปให้ความรู้ให้ได้ก็ คือบางที่ชาวสวนเขาเห็นว่าเรื่องเล็กน้อยเพราะมันความเคยชินนะเพราะเราเคยอยู่ไม่เคยใช้ ศัตรูไอไปทำลายศัตรูไอมะพร้าวไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลง ที่จะมาใช้กับพร้าว ซึ่งคือนึกคิดไม่ถึงไม่ว่า มะพร้าวจากที่ไม่เคยใช้สารเคมีได้เลย ใช้แต่ปุ๋ยอะไรแบบนี้บางทีปุ๋ยก็ไม่ต้องใช้ มันให้ผลผลิตกับเราแต่ว่าตอนนี้นะ เรามาเทียบกับเหมือนกับ อาจจะชาวสวนทุเรียนหรือว่าสวน เราต้องมาใช้ยา กานั่นแหละกาคว้าให้กระตือรือร้นกันนิดนึงถ้าว่าทางสำนักงานเกษตรได้เขาให้ความรู้ผู้นำในชุมชนได้เขาให้คำแนะนำไม่ได้กาข้อให้สนใจนิดนึง ครับ
เริ่มมาจับสวนเปล่าตอนปี57เนาะเพราะว่าปีลาออกจากบริษัทถึงก็ พอตายกที่ให้20 ว่าหลาย ซึ่งก็เป็นสวนที่ว่าเขาทิ้งร้างอะนะเขาก็ทำไม่ทันคนแก่ ซึ่งก็เริ่มมาปรับปรุงไม้เม็ดเลยดินเสื่อมกับเพราะว่าเขาจ่ายสารเคมีเยอะ จ่ายยาฆ่าหญ้าได้เยอะ รากมะพร้าวนี่ ลึกไป20 เซนจากผิวดินนี่จะไม่มีรากมะพร้าวเป็นแม้แต่รากเดียวเลยซึ่งไส้เดือนก็ไม่มี จะไม่มีอะไรเลยซึ่ง หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้น เพราะก็จ่ายสารเคมีกันเยอะซึ่งก็เลยมาปรับปรุงจ่ายเวลาอยู่2 ปี โดยการจ่ายปอเทืองแล้วก็หยุดการจ่ายยาฆ่าหญ้าทุกชนิดเป็นเวลา10 ปีแล้ว ซึ่งก็เอาเดือนมาจากหาดใหญ่ บ้านผีวัดใหญ่ ขุดเดือนมาปล่อย ซึ่งตอนนี้ก็คือแรงงานในสวนแรงงานหลักๆแต่ว่าปรับปรุงดินก็คือไส้เดือน2 ปีดีขึ้นครับแต่ก่อนปลูกอะไรไม่ขึ้นกล้วยก็ปลูกไม่ขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นดินทรายที่น้องเห็นสภาพเมื่อกี้ ก็ไม่คิดนะว่าเป็นดินทรายไหมจากเดิม เป็นดินทรายมันใหญ่เลยหน้าแรงจะมีฝุ่นเข้าไปไม่ได้ ในสวนอะพอลมพัดจะฝุ่นจะขึ้นเลยในเมื่อเรามารับตรงนี้แหละผมก็ปรับปรุงออกมาตามแนวทางคือจ่าย หลักวิชาการก้าวมาช่วยและก็หน่วยงาน ภาครัฐก็คือหน่วยงานเกษตร พัฒนาที่ดินและก็องค์กรหลายๆองค์กรแต่ว่าเข้ามาให้คำแนะนำ ซึ่งก็ โดยการสังเกตของตัวเอง ศึกษาจากอาจารย์กูมั้ง Google ไอ้ไรที่ไม่รู้ทุกวันนี้ก็แหล่งข้อมูลมันเข้าถึงได้เยอะแต่ส่วนมากก็คือจากนี้ครับจากเกษตรอำเภอ จากเกษตรตำบล นะครับเกษตรจังหวัด ก็ลงมาดูแลทุกอย่างให้คำปรึกษาทุกอย่าง นะครับซึ่งก็ได้มีการปรับปรุงและก็ฟื้นฟูสภาพก็อยู่ เป้าหมายหลักๆของการทำสวนแปลงนี้ก็คือว่าผมต้องการฟื้นฟูระบบนิเวศ เพราะว่าจากการที่ว่ามาเห็นครั้งแรกคือระบบนิเวศทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายหมดเลย โดยการที่ว่าปล่อยปละละเลยของเกษตรรุ่นก่อนๆนะว่าก็ไม่มีเวลานะเขาก็แก่ลงซึ่งในเมื่อรุ่นลูกเข้ามารับ ช่วงต่อก็คือเราในการแต่ว่าคือเราก็พอมีความรู้อยู่มั้ง ก็ต้องต่อยอดให้มันดีขึ้นว่ารุ่นบรรพบุรุษ ซึ่งก็ได้ออกมาเหมือนที่ว่าน้องก็เข้าไปเห็นกัน สภาพ ก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าปีจะพัฒนาคือตอนนี้ก็ติดอยู่อย่างเดียวว่าคือเร่งทุน ก็ได้ รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานธกสสำคัญที่สุดตอนนี้ <laughs> ก้องเร่งทุนของเกษตรกรนะแต่ก้าวถึงได้ง่าย แต่ว่าก็ไม่ออกนอกระบบนะเพราะว่านอกระบบมันยุ่งยากทุกวัน สภาพอากาศ ถ้าว่าคนที่ว่ายุคใหม่จริงๆนะเจนไม่ ที่ว่าเข้ามาจับเกษตรกรเนี่ยทุกคนรู้แล้วก็มีการวางแผนล่วงหน้าเกือบทุกคนนะผมว่าพอสภาพภูมิอากาศ ทุกวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะ และไงว่าสภาพโลกร้อน เราต้อง เตรียมตัว รับมือไว้ก่อนที่จะมาแก้ปัญหาทีหลัง เพราะ กองปีก็เตวันจัดการในส่วนก็คือ สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าต้องให้มันเอื้ออำนวยกันใส่แต่ว่าบรรพบุรุษเรา ทำสวนแบบว่าปล่อยปละละเลยได้แต่ก่อนก็ได้กินก็สามารถส่งลูกให้จบปริญญาจบด็อกเตอร์ได้ แต่ถ้าว่าเรายังทำเกษตรเหมือนแต่ก่อน ปล่อยปละละเลยเหมือนบรรพบุรุษเราทุกวันนี้โดย ปัจจัยหลายๆสิ่งหลายอย่างอาจจะไปไม่รอดครับจริงๆแหละแปลงผม ผมจะรักษาระบบนิเวศ แล้วก็ใช้หลักวิชาการนะครับที่ว่าทางเกษตรอำเภอเขาแนะนำมาประสมประสาน ช่วยกันทุกด้าน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าว่าส่วนเรามีระบบนิเวศทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเอื้อกันเอง เหมือนว่าพวกแมลงมันเนี่ยด้วงแรด ตัวเต็มวัยในสวนผมมีกระหลอกผมเอาทั้งไปหลอผมไม่จำเป็นต้องไปเก็บนะครับกระหลอกลงมากิน แต่ว่าถ้าใครลงในดินตะกรวด ก็จัดการของมันเอง แล้วก็นอกกระปูดนะเหมือนแต่ว่าภาษากลางเราเรียกว่าบ้านเรานกขูดนะ พวกนอนพวกไร ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกนี้มันจะจัดการให้ ซึ่งข้าไปเล่นในแปลงว่ามันจะเกิดกระจิงลูกระบาดแต่ว่ามันไม่รุนแรง จนว่าคุ้มไม่ได้คือตอนนี้ในเมื่อเราสร้างระบบนิเวศมันค่อยๆฟื้นขึ้นมาอนาคตเราอาจจะไม่ต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับสารเคมีเลยก็ได้มีพืชผลทุกอย่างที่เราอยากกิน เช่นตอนนี้อะโวคาโดผมก็มีอยู่60 ปุ่มจำปาก็คือ80ขนุน นะครับซึ่งกาเซียนทอ และไงทุเรียน มีเกือบทุกอย่างที่เจ้าของบ้านอยากกินอันคือคำตอบหลักๆเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติ นักหนารักแค่ไหนถ้าว่าเกษตรกรถ้าว่ารู้จักดูแลตัวเองไม่อดกับสภาพดินตอนนี้ฟื้นฟูจากดินทรายกลายเป็นดินร่วนที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกพืชไม่ว่าปลูกอะไรก็ได้อาชีพของเกษตรกรเนี่ย ส่วน ถ้าเปรียบแล้วก็คือเหมือนบ้านตัวเอง ถ้าว่าทุกคนสนใจที่จะดูแลบ้านตัวเองให้สะอาด ให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา เวลาตื่นขึ้นมาแล้วไงว่าถ้าว่าเรามีนิสัยก็จำไว้สิ่งอย่างเลยผมได้มาจากการทำงานในระบบคือหาซอ ถ้าเราจัดการหาซอได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีไหมครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เรามาพูดคุยกับท่านปัญญาปริสารเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งเรื่องราวในการลงพื้นที่เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวในพื้นที่ของอำเภอสิชลค่ะ สวัสดีค่ะวนาค่ะ
สวัสดีครับ
อันพันปลื้อเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นกับต้นพร้าวในพื้นที่ของพื้นที่ชนละกาเรียกว่าพื้นที่ริมเล่นี่เจอกันเยอะนะคะปัญหาเกิดขึ้นมันปลื้อเกษตรจังหวัดเข้ามาดูแลพันปลื้อค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วในพื้นที่อำเภอสิชลนะครับพืชหลักๆก็เป็นพร้าวเป็นปาล์มนะครับแต่ว่าปัญหาที่ว่าพบบ้างในช่วงนี้คือแถวริมเลนะครับที่เห็นการทำลายของศัตรูพืชนะครับมากว่าแถวริมดนที่เราขับรถผ่านนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็คิดว่าคงจะเกิดจากสภาพอากาศด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายคนสันนิษฐานสั้นต้องใช้คำว่าสันนิษฐานก่อนว่าแถวริมเลมันอากาศมันอาจจะดีมันอาจจะอุ่นเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทาง
อืม ค่ะ
หน่วยงานนะครับพยายามจำกัดวงพื้นที่ของการระบาดนะอยู่ในวงพื้นที่แคบๆที่สามารถดูแลกันได้นะครับไม่ให้กระจายไปที่อื่นนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับมันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับหลายๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือนี่แหละ นะครับ พี่น้องเกษตรกรเจ้าของสวน อันดับแรกเลยครับที่ต้องดูแลนะครับ ต้นพร้าว
อืม
นะครับเห็นไหมครับว่าต้นเล็กต้นใหญ่การดูแลบางทีมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลนี่
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าส่วนตรงนี้นะครับ
อืม
ผมว่านี่แหละการดูแลที่เอาใจใส่อย่างดี
ค่ะ
นะครับทำให้พร้าวไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ครับไม่พบการทำลายหรือว่า
อืม
มีเล็กๆน้อยๆซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับที่ว่าศัตรูพืชมันก็ต้องเข้ามาทำลายกันบ้างแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถที่จะอยู่ได้กับการดูแลของเรา นะครับ
ค่ะเรียกว่าศัตรูพืชมันก็เข้ามาห้าข้องที่อุดมสมบูรณ์ในการกินเหมือนกัน
มัน ถึงพอสภาพอากาศเปลี่ยนคนเราปรับตัวศัตรูพืชมันก็ปรับตัวเหมือนกันเพื่อให้มันอยู่รอดได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ทีนี้การเข้ามาดูแลค่ะจากเกษตรตำบลเกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดเข้ามาได้พันธุ์พืชและการแนะนำช่องทางถ้าหากว่าใครปลูกก็ได้มีปัญหาทำพันธุ์พืชถึงจะได้มาช่วยกันแก้ไขค่ะ
อืม ครับทุกพืชมันก็มีปัญหามันก็มีศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่วันนี้เรามาเน้นกันเรื่องพร้าวนะครับเรื่องพร้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนะครับ อย่างที่เรามองเห็นนะครับว่าสภาพปัจจุบันใส่พร้าวมันแพง
อืม
บางคนไม่ได้กินแกงถีมันน่าแล้วกินก็ไม่ไก่ร้อยถึงว่ามันไม่ถึงถี
ใช่ ไม่มั่นเนี่ยค่ะ
ไม่มั่น
ค่ะ
นะครับราคาก็แพงนะครับเพราะนั้นการดูแลสวนเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกพืชเลยนะครับเพราะว่า ศัตรูพืชตอนนี้มันกินเปล่าสมมติว่ามันกินเปล่าเม็ดเลียวมันไปกินในอื่นแล้วทีนี้
ค่ะ
พืชตระกูลปาล์มด้วยกันนะครับปาล์มมั่งมากมั่งมันก็กินได้ทั้งเพแต่มันไม่มีได้จะกินนะครับเพราะนั้นการดูแลทุกพืชครับพี่น้อง
อืม อืม ค่ะ
เกษตรกรต้องเอาใจใส่นะครับดูแลอย่างทั่วถึงนะครับทุกวันนี้บางจริงๆแล้วเราอาจจะปลูกไม่มากก็ได้แต่ว่าปลูกแล้วมันต้องขายได้ดีขายได้แพงสักนิด
ค่ะ
นะครับดีว่าไปทำมากๆเลยทำแล้วมันไม่มีราคา
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นยกตัวอย่างว่านี่แหละครับเรื่องพร้าวพี่น้องเกษตรกรต้องดูแลนะครับต้นต่ำๆนี่ครับไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องอะไรกับตัดทาง
ค่ะ
พบแมลงทำลายตัดมาทำลายเลยเผาเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนต้นสูงๆนะครับ20-30 เมตรปนันตัดไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องอาศัยการใช้สารเคมีเหมือนที่ ต้นรายการนะครับเราเล่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแหละกับความร่วมมือนะครับของทุกคนนะครับเน้น พี่น้องเจ้าของสวน บางส่วนให้ความสนใจดีบางส่วนก็เร่งยากลาวครับน้องโบเพราะว่าหนึ่งมีแต่คนเฒ่าคนแก่มั่งแต่ทำอีกไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
บางส่วนเจ้าของไม่รู้อยู่น้อย
อืม
นะครับมาซื้อตุ้มๆไว้นะครับเคยข้าวไปทำอะไรก็ไม่ได้ครับห้าว่าบุกรุกลาวเป็นปัญหาลาวครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ต้องฝากทางท้องถิ่นนะครับช่วยดูแลว่าส่วนเคยนะครับที่เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไม่ดูแลอันนี้ก็ต้องให้ท้องถิ่นช่วยจัดการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรบางคนไม่มีกำลังนะครับในการ ที่ฉีดเองก็ไม่ได้ครับที่จ้างคนอื่นมาฉีดก็
ค่ะ
เบียร์ก็ไม่เคยม
<laughs> ขาลงขาแรงอืม
ี ครับ ภาครัฐบางทีก็ดูแลก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเฉพาะสิชลเองเฉพาะถุงไส้เองนะครับปลูกเปล่าก็ส่งผันว่าหลาย
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะเปล่าถึงคิดเลยว่ามันตั้งกี่พันตนใช่ไหมครับเพราะนั้นรัฐก็ดูแลไม่ไหวพี่น้องเกษตรกรก็ต้องช่วยตัวเองครับจ้างฉีดเลย
โอ ค่ะ อืม
พวิทย์แล้วในเขตอำเภอสิชลมีทีมที่รับจ้างฉีด
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับข้าวลำต้นฉีดที่อยู่ได้ตั้ง6 เดือนนะครับปนุว่าลงทุนเปล่าโชคน้อยนี่กับขาชีดอยู่ได้6
อืม ค่ะ
เดือน เปล่าไล่หนึ่งเป็น10หน่วยนู่นกับมันจะคุ้มว่ากันไหมนะครับเพราะนั้นต้องดูแลครับเรื่องนี้
<laughs> เออ ค่ะ
อันนี้มันเป็นผลผลิตมันเป็นรายได้นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นวิถีชีวิตนะครับของเราที่อยู่กันมานานถ้าเราไม่ดูแลเราไม่รักษานะครับเราไปโทษว่าไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาช่วยนะครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เปล่าไม่มีกินนะครับ
อืม
ต่อไปปาล์มเหลา
ใช
นะครับปาล์มตอนนี้เราก็พบนะครับมีนอดปลอกเหล็กลงมามั่งมีโรค
่ อืม ค่ะ
ต้นหนาวเข้ามามั่งนั่นแหละครับถ้าว่าเราปลูกถุมปลูกสัตว์ยัดเทวดาครับโอกาสที่มันจะสำเร็จค่อนข้างยากครับน้องบัวครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทีมงานของทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอสิชลนะคะรวมไปถึงหลายๆภาคส่วนที่เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรปลูกมะพร้าวในพื้นที่นี้
ยังไม่ได้คว้าได้ที่
ฝากกันสักนิดแล้ว
คว้างหลานแล้วก็พบปัญหาเรื่องการเกษตรกับคนที่อยู่ใกล้เคียงทันที่สุดก็คือเกษตรตำบลนะครับเกษตรตำบลเข้ามาพื้นที่ตลอดนะครับทำให้พบเกษตรตำบลไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับรับรองว่าพบคนแน่นอนครับทุกคน
ค่ะ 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 ค่ะ
พร้อมที่จะให้คำช่วยเหลือคำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะหัวหน้าค่ะเรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนพร้าวในพื้นที่ของอำเภอสิชลได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาของรายการชุมชนเล่าเรื่องหมดลงแล้วค่ะ ตอนหน้าอีพาไปชุมชนในเล่าเรื่องอะไรติดตามกันต่อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ